สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่แมนเหมือนเดิมนะครับมิสเตอร์แมนนะครับวันนี้พี่แมนมาทำของเล่นจากกระดาษนะครับ วิธีพับกระดาษเป็นขวานนะครับนี่จะเป็นขวานโทมาฮอคนะครับนี่เท่ๆเลยโอเคใครที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถพับไปเล่นได้นะครับนี่เป็นอาวุธขวานนะครับไม่อันตรายนะก็ไม่ร้ายแรงนะครับนี่โอเคก่อนไปรับชมนะครับพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปโอเคไปรับชมวิธีการพับกันเลย โอเคครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราใช้กระดาษ2แผ่นนะครับนี่ใช้กระดาษ A4 แค่2แผ่นเลยนะครับพี่แมนจะไม่ใช้กาวนะครับพี่แมนจะใช้เป็นตัวสกอตเทปแทนนะครับนี่จะเป็นสกอตเทปแบบนี้แทนนะครับโอเค ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ทำการพับนะครับนี่พับม้วนกระดาษแบบยาวนะครับพับแนวยาวแบบนี้นะครับ อันนี้ตัวเราจะทำเป็นตัวด้ามนะครับแล้วแต่เราเลยครับว่าเราจะชอบแบบด้ามเล็กด้ามใหญ่นะครับอันนี้ไม่เจาะจงเซนติเมตรนะครับนี่ก็ทำแบบนี้เลยนะครับปุ๊บแล้วก็ม้วนเข้าไปแบบนี้นะครับปุ๊บ นี่ อันนี้ขั้นตอนวิธีการทำเนี่ยง่ายมากเลยครับนี่อันนี้ก็ได้แล้วนะครับส่วนตัวด้ามนะครับจากนั้นเราก็ใช้ตัวสกอตเทปนะครับปุ๊บ ติดตรงส่วนหัวแบบนี้นะครับปุ๊บติดเข้าไปเลย จากนั้นก็ติดตรงส่วนท้ายนะครับเหมือนเดิมปุ๊บ นี่ติดเข้าไปแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เก็บรายละเอียดโดยการติดสกอตเทปนะครับแนวยาวแบบนี้เลย ปึ๊บนี่นะครับค่อยๆติดนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่ามันทำง่ายมาก โอเค ไม่จำเป็นต้องติดหมดก็ได้นะครับ นี่แล้วก็ทำให้มันอ้วนๆนะครับ ปึ๊บโอเคส่วนตัวด้ามแบบนี้เราจะเสร็จแล้วนะครับโอเคขั้นตอนต่อมานะครับเรามาทำตัว ขวานกันนะครับนี่ตัวขวานโดยการใช้กระดาษ A4 อีกแผ่นหนึ่งพับครึ่งนะครับ พับครึ่งอันนี้น้องๆสามารถพับเล่นได้นะครับเพราะว่า ขั้นตอนวิธีการพับเนี่ยโอ้โหพี่แมนบอกเลยว่าง่ายสุดๆนี่แล้วก็พับนะครับครึ่งอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บนี่พับครึ่งไปแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราเปิดออกนะครับแล้วก็พับเป็นจรวดนะครับนี่พับแนวเฉียงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็รีดปุ๊บด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับผม ปึ๊บกดไปแล้วก็รีด โอเคหลังจากนั้นเราก็พับอีกรอบหนึ่งนะครับนี่พับอีกรอบหนึ่ง แนวสามเหลี่ยมไปอีกรอบหนึ่งจากนั้นก็รีดนะครับปุ๊บให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็พับอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ โอเคเมื่อได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการพับส่วนนี้นะครับนี่ ส่วนหัวมันนะครับปึ๊บ พับเก็บลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ พับแล้วก็พับเก็บไปอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นเปิดออกนะครับ เปิดออกเสร็จแล้วก็เก็บเข้ามาปุ๊บ เก็บไว้แบบนี้นะครับปุ๊บพับเก็บไว้ แล้วก็พับมุมเข้านะครับปุ๊บ นี่เราจะได้ส่วนขวานแล้วนะครับแบบนี้เลย เมื่อเราได้ส่วนขวานเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการ ติดสกอตเทปตรงปลายนี้นะครับนี่ตรงปลายแล้วก็ตรงด้านนี้ครับผม นี่ครับติดขนาดพอเหมาะนะครับติดเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บนี่ติดแบบนี้นะครับแล้วก็ ปิดเข้าไปเลย โอเคหลังจากนั้นก็ปิดตรงมุมขวานี้นะครับ นี่ติดเข้าไปแบบนี้เลยครับ ปุ๊บ ก็ปิดไปเลย ปุ๊บ ก็อีกอันหนึ่งนะครับ โอเคส่วนขวานเราจะได้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนตัวด้ามนะครับวิธีการตัดนะครับ โดยเราจะใช้วัดกับตัวขวานนะครับนี่ทาบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ขีดเส้นด้วยดินสอนะครับปุ๊บ นี่ขีดเส้นไว้แบบนี้เลย ปุ๊บโอเค หลังจากนั้นนะครับใช้กรรไกรตัดนะครับตัดแค่ นิดเดียวนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ตัดไปแบบนี้นิดเดียวนะครับ ปุ๊บ โอเค ไปนิดเดียวแบบนี้เลยจากนั้นก็เปิดออกนะครับเปิดออก นี่กดเปิดออกแบบนี้ปุ๊บ ก็ด้านขวานะครับ โอเคหลังจากนั้นเราใช้กรรไกรตัดได้เลยครับผม ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ เราก็จะได้แบบนี้นะครับจะเป็นช่องนะเป็นช่องของ ตัวที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ นี่นะครับคลี่ให้มันเป็นแบบเป็นด้ามนะครับนี่แบบนี้นะครับ ครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็ทำการใส่ขวานเข้าไปนะครับปุ๊บนี่ แล้วก็จากนั้นก็ติดสกอตเทปนะครับตรงบริเวณนี้นะครับผม ปุ๊บ โอเคหลังจากนั้นก็ติดเข้าไปเลยนะครับผม โอเค นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขวานโทมาฮอว์คของเราก็สามารถพับไปเล่นกันได้นะครับ เป็นโมเดลหรือว่าไปเล่นกันขำๆได้ครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่แมนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามชมได้เลยก่อนจบพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้พี่แมนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ